เรื่องราวของนาฬิกาแขวนผนัง เริ่มต้นขึ้นจากการที่มนุษย์พยายามทำความเข้าใจ และวัดกาลเวลามานานหลายศตวรรษ ในยุคแรกๆ การสังเกตดวงอาทิตย์เป็นวิธีหลัก และนั่นนำไปสู่การประดิษฐ์นาฬิกาแดด แต่ข้อจำกัดคือมันใช้งานได้แค่ตอนกลางวันและมีแดดเท่านั้น ความก้าวหน้าครั้งสำคัญมาถึงในศตวรรษที่ สิบสี่ ด้วยการประดิษฐ์นาฬิกากลไกในยุโรป ซึ่งใช้เฟืองและน้ำหนักในการขับเคลื่อน อย่างไรก็ตาม นาฬิกายุคแรกๆ มีขนาดใหญ่และยังไม่แม่นยำนัก จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีคศ หนึ่งหกห้าหก เมื่อคริสเตียน ฮอยเกนส์ นักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์ได้ประยุกต์ใช้หลักการของลูกตุ้มที่กาลิเลโอกาลิเลอีค้นพบ เพื่อสร้างนาฬิกาลูกตุ้มเรือนแรกได้สำเร็จ การใช้ลูกตุ้มทำให้ความแม่นยำของนาฬิกาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากที่เคยคลาดเคลื่อนเป็นชั่วโมงต่อวัน เหลือเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน นี่คือรากฐานของนาฬิกาแขวนผนังที่เราคุ้นเคย ตั้งแต่นั้นมา นาฬิกาแขวนผนังก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ทั้งในด้านกลไก ความแม่นยำ และสุนทรียภาพ กลายเป็นสิ่งสำคัญในบ้านเรือน สำนักงาน และสถานที่สาธารณะต่างๆ ทั่วโลก จากกลไกซับซ้อนที่ต้องไขลาน สู่ระบบควอตซ์ที่ใช้แบตเตอรี่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งทำให้การผลิตง่ายขึ้นและราคาถูกลง นาฬิกาแขวนผนังจึงเป็นมากกว่าแค่เครื่องบอกเวลา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมของมนุษย์ และยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยจัดระเบียบชีวิตประจำวันของเราจนถึงทุกวันนี้